สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะฮะว่ารหัสใครรหัสผมเองนะฮะจริงๆมันมันเป็นรหัสเพื่อนผมนะฮะเนี่ย จริงๆมันเป็นรหัสเพื่อนผมนะแต่ว่าวันนี้เป็นวันเกิดเพื่อนผมไงอืม วันนี้เป็นวันเกิดเพื่อนผมเพื่อนผมมันก็เลยให้รหัสนี้มานะฮะ รหัสโคตรเทพเลยมีนี่ด้วยหมวกหัวคิริแอดมินด้วยเออ เป็นเผ่ามนุษย์นะฮะเผ่ามนุษย์ V V สามนะมนุษย์อืม แล้วก็มีของจะประมาณนี้เลยมีหมัดซุปฮะหมัดซุป นี่คือ skill หมัดซุป นี่ครับ skill หมัดซุปนะ ครบทุกสาม skill เลย ผลพระตื่นแค่ skill เดียวนะ skill แปลงร่าง ฮะดาบเอ็นมะนะฮะ หรือยามะเดี๋ยวเรามาดูของเลยดีกว่า ของก็จะประมาณนี้นะครับนะมีวีเซนโต ไอดาบฟอเรนติโนนะฮะผมชอบเรียกว่าดาบฟอเรนติโนนะจริงๆชื่อดาบมันชื่อคาเวนดิสนะฮะแต่ผมชอบเรียกว่าดาบฟอเรนติโนเพราะมันเหมือนดี อันนี้ดาบมิดไนเบดนะฮะมิดไนเบด โพวีหนึ่งเซเบอร์ ซันได โอวาโด ดากอนไทเดนกาวิตี้เชกาวิตี้เคนหรือเชนไม่รู้เซนวะ เอออันนี้อะไรวะใช่ช่างมันแล้วกันความรู้อันนี้คือ เอออะไรวะ ไม่รู้อ่ะสอะไรสวอสวอตน่ะ ชักซอทาวินุก เอ่อดูเอาคานานะฮะอืมประมาณนี้ นี่มีไออะไรวะธนูของโบแอนค็อกอ่ะเออ ปืนเป็นอันนี้ปืนใหญ่ปืนใหญ่ อันนี้อันนี้เท่อยู่อันนี้เป็น อะไรวะ เหมือนปืนอ่ะปืนที่แบบ ปืนรวยอ่ะปืนของไอโดฟามิงโก้ที่มันยิงน้องชายมันไอโคลซอนอ่ะ เออ spoil แล้วไอ้เหี้ย หนังสติ๊ก หนังสติ๊กธรรมดาหมวกของไอเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นหมวกของไอตัวที่มันใช้ดาบฟอร์เรนเมื่อกี้แหละฮะหรือว่าดาบคาวินดิสนั่นเอง เฮ้ยเฮ้ยถูกแล้วนี่ไอคาวินดิสอ่ะเออดาบไม่ใช่ดาบคาวินเดอร์ อันนี้หมวกแอดมินนะหัวคิลี่สีบาแคลบหมวกรอ อันนี้นะฮะเนี่ยผ้าคลุมฮันเตอร์ผ้าคลุมฮันเตอร์พ่อง ผ้าคลุม ผ้าพันคอฮันเตอร์เออ จะประมาณนี้เลยมีสีดำนะฮะเขียวแดงครบทุกสีแหละเออ มีนี่แหละหมวกไม่ใช่ดิหมวกพ่อง ไอ้ผ้าคลุมอะไรไม่รู้ นี่ผ้าคลุมฮันเตอร์ทั้งสามสี stat เหมือนกันนะมันเป็นความชอบว่าจะใส่สีอะไรนี่ หมวกนักบินที่วิ่งที่เร็ววิ่งเร็วเร็วก็มีนะฮะแบบนี้ หมวกอัศวิน ผ้าคลุมโคลอซอนฉบับสีแดง หมวกซาโบเอ่อ หมวกซบ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นหมวกของลูฟี่ตอนตอนไปเนี่ยตอนไปลงอันเนี่ยโคลอสเซียมอะเออ ผลก็จะมี Gravity ที่ดีสุดนะ Gravity บาร์มี Gravity Barrier เลมอนทราย น้ำแข็ง ผลอันเนี้ยผลนก เออ ผลไฟ น้ำระเบิด ผลบาร์กี้ ผลอะไรวะ สปริง เป็นเพราะสปิน ใบพัด ใบพัด เออ พอจะประมาณนี้เลยคือ นี่ มี Dark Fragment นะฮะ คือรหัสนี้มึงตีนี่ไปเหรอวะ ฟูจิไปตัวเดียวเองอะโคตรน้อย มีไอ้นี่ด้วย นี่ นี่มีนี่ด้วย เอ็กตัวพัซึมร้อยห้าเก้าอัน โบน อันนี้ มีอยู่สิบสี่อันนะครับ นี่มีไอเม็ดเขียวๆเม็ดกุจีนะมีประมาณ มีสี่อัน หนังมีสี่อัน เศษเหล็กมีสี่อันโคตรน้อยอ่ะ เผามนุษย์ วี สี่ วี สี่ พองปากกู วี สามนะเนี่ย ใช้ skill ได้ ฮาคิสังเกตก็จะประมาณนี้เลย อะไรนี่ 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 อะไรนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโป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 เฮียโป เมื่อกี้โปนะทุกคน อืมเมื่อกี้โปเมื่อกี้โป อืมเนี่ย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 เฮียเห็นเนาะเห็นกับตาเลยทุกคน ทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้หืมบินไปเลยอ่ะ มึงเป็นมึงเป็นไอ้นี่ป่ะสไปเดอร์แมนป่ะมีกล่องอยู่ ไม่ถึงไอ้เฮีย อืม เที่ยงแล้วนี่ไปดูที่ผลอะไรขาย แต่เมื่อเช้าอ่ะ เมื่อเช้าตอนเจ็ดโมงไอ้นี่นะฮะ โมจิขายนะ มาดูกันว่าผลอะไรขาย ดูดีกว่าผลอะไรขาย แมกมาเฮียแมกมาเจอบ่อยอ่ะ โอ้ยน้องมอสตอ มังกรขาย เสือขายโอ้ยเฮียเออ คือมังกรกับเสือ ผมเห็นขายอยู่แค่บางครั้งนะ เสือผมเคยเห็นขายแค่ครั้งเดียว เฮีย เฮ้ยเวียน ดาบเกิดวะไอ้สามสามดาบเกิดปะวะ ขาไม่ใช่ มันต้องเป็นนี่ สามดาบเกิดยังผู้จัดการมา ถ้าเกิดใครมันมาตีอะไรวะ เดี๋ยวปิดดีกว่าเฮียเดี๋ยวกดเดี๋ยวกดได้ลิขลิขสิทธิ์นะปิดด้วย อ่าให้ดูสีหาคิเลยดีกว่าครับสีหาคิ มีน้อยนะสีหาคิอ่ะ นี่จะประมาณนี้เลย สี นะคือสี่ legend ไม่มีเลยเพื่อนผมอ่ะ เพื่อนผมไม่มีสี่ legend เลย อืม แล้วก็ฉายา ผมใช้ฉายาเนี่ยนะคะ ฉายาอะไรไม่รู้ อ่า มนุษย์ วี สอง มนุษย์ วี สาม อ่า มนุษย์ วี สาม มันก็เลื่อนไปดิ ฉายามีแค่นี้เลยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ แป๊บกูเช็ดเช็ดหน้าจอก่อน มันก็เออเนี่ยโทรศัพท์มันก็เออนี่แหละ ดูได้ไหมกูขอดูฉายาหน่อย โพกสุกเกอร์ อุ้ย อ่ามีฉายานี้นี่ฉายานี้มีอยู่ นี่ unlock dark อะไรน่ะ สเต็ปเหรอ dark step เหรอ ไม่น่าใช่นะ unlock magma awake แมกมามึงเคยทำตื่นแน่นอนรหัสนี้เคยทำแมกมาตื่น แน่นอนฮะ เคยทำแมกมาตื่นแน่นอน ใส่โค้ดจากทวิตอ่า เคยใส่โค้ดจากทวิตด้วยเอ้ยดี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  ตายกับศัตรูปกติอ๋อตายให้กับบอสตายให้กับอะไรเนี่ย ไอรอนแมนไอออนแมนหรือไอรอนแมน ไอออนแมน The Shadow ฉายานี้เท่อยู่ The Shadow เท่อยู่ เงาว่างั้นเงาเงาเออ ใช้แฟลตแมนกับการรีเผาเรียกกับการรีเผา อืมดีอยู่ดีอยู่ อืม ความหวังสุดท้าย ใครมันมาใช้ skill ไว้สัส ได้รับเงินห้าล้านบวกเฮ้ยทหารยังมีเงินห้าล้านบวกแน่นอน รับดาบ อะไรนะ รับดาบ ดิวเลอร์ในระดับตำนาน ว้าวตายแล้ว อะไรเนี่ย by some from the legendary legend sword อะไรวะ เอาชนะเจ้าทะเล คืออันเนี้ยทุกคนต้องมีแน่นอน เอาชนะเจ้าทะเลไม่มีคือมึงไม่เคยล่าเจ้าอะแต่คนโลกสองเขามีน้อยนะ ที่เพิ่งเข้าโลกใหม่มาโลกสองโลกสอง เออ เอาชนะ ดอนสวอนครั้งเดียวกูเคยเอาชนะแล้ว อ่าเอาชนะดาร์กเบด ดาร์กเบดหรือดาร์กอะไรเนี่ยหรือว่าหนวดดำนั่นเอง ใครวะ ใครวะเนี่ยอยากอยากมึงอยากตายแล้วไง อะไรเนี่ยปลดล็อกชาร์กแมน หรือว่าอันนี้นั่นเองนะฮะ เอาหมัดเงือก วี สองหมุนหมัดเงือก วี สอง ตายให้กับเพื่อนระดับสูงสุดนะ เอาชนะผู้เล่นในเลเวลเดียวกับคุณ ได้รับผลประโยชน์มากกว่าหนึ่งล้านลูกน้องหนึ่งล้าน อะไรปลดล็อก superhuman อ่า The Ghost เอาชนะ elite ให้ได้อ่าปลดล็อกยามะอ่า เอาชนะไอเนี่ย อาร์ ไอ พี นินดา นินดาชัวร์มันชื่อดินดา นินดา ลินดาอะไรนะลิปนินดา ลิปนินดา ถ้ามึงดูคลิปนี้นะไอลิปนินดา เนาะเมื่อกี้ไปไหนวะเป็นคนอยู่ ลิปนินดาเป็นแอดมินเกมนี้นะลิปนินดา เป็นแอดมินเกมนี้เป็น คือในคือ ลิปลิปผมไม่รู้นะว่าไอ้ลิปนินดาเนี่ยไอ้ลิปนินดามันจะมานี่ทำไมอะไรวะ กูก็มี กูก็มีเดี๋ยวแป๊บ นี่ กูเต้นด้วยกูเต้นด้วยแป๊บหนึ่งกูเต้นด้วย เดี๋ยวกูเต้นด้วยมาสอนเต้นเลยดีกว่ามา มา ทับ e นะดูนะเดี๋ยวสอนเต้น นี่ให้พิมพ์อย่างนี้เลยทับ e dance น่ะทับ e dance เออ ทับ e dance แล้วนั้นเต้น นี่ เต้นกราฟฟิตี้ด้วยนี่กูก็มีเหมือนมึงอ่ะกูก็มีเหมือนมึงอ่ะฮะ แถมกูแถมด้วยการเต้นเป็นไงเป็นไงกูเต้นด้วยนี่กูเต้นด้วยกูเต้นด้วยนี่เราเป็นพวกเดียวกันนี่มีกราฟฟิตี้เหมือนกันฮ่าฮ่า มันเป็นเผ่าเงาปีศาจผมก็ปองนปีศาจนะอยากรีเผ่าแต่กูไม่มีแฟนเมนต์นี้ เรื่องนั้นกูก็ตายเหี้ย เพราะว่ามันมีครั้งหนึ่งไปลงไปลงดันพระ เต้นดิเพื่อนไม่เต้นเหรอ ไม่เอากับไม่เอากับวัตตี้มาชนแล้วหรือ ไม่ใช่ว่ามันเอาไอ้นี่มานะออกมานะเอาเสือออกมานะ อืม เอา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 ไงเอาไง เต้นเป็นไหมเต้นเป็นไหม เต้นไหมไม่ไม่ใช่มาพิมพ์ว่าสอนสอนเต้นหน่อยอะไรเงี้ยนะ ดูว่าเป็นคนไทยแบบว่าอะไรเนี่ย มันอ่านว่าอะไรว่าชื่อมันอะ เยสเวนอมว่ารหัสนี้ไม่มีนะ อืมรหัสนี้ไม่มีเวนอมอะ มันมองมันมองอะไรของมันวะไอ้ไอ้คนเนี้ยมันมองอะไรของมันวะ เดี๋ยวเก็บก่อน เก็บดีกว่า นี่ ให้ดูนี่ใช้หมัดยังได้อะใช้หมัดยังได้อะ ใช้หมัดก็ยังทำได้ใช้หมัดยังทำได้ ผลไม่แน่นอน อืมรหัสเพื่อนก็ดีใช้ได้นะโลตันด้วยนะ รหัสเพื่อนโลตันอ่ะค่าหัวฝั่งโจร สองจุดห้า เอ็ม ฝั่งมาลิน หนึ่งจุดสาม เอ็ม เชื่อผมดิฝั่งมาลิน หนึ่งจุดสาม เอ็ม แต่ว่าไปก่อนปิดคลิปไปสุ่มผลดีกว่าไหม กูสุ่มกูสุ่มแล้วนะสาม สองไม่ไม่มีสูตรเลยนะทุกคน ไม่มีสูตร สุ่มเลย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 รีวายฟุตพ่อมึงตายเหี้ยผลกล้าสัตว์เลย เฮ้ย จากได้ผลฟรีป่ะพวกพวกหนุ่มมียังว่ารีวายฟุตอะ เอ้ยไม่มีไม่มีไม่มีเก็บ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 กูไม่กูไม่มีรีวายฟุตเก็บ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  ผลวิญญาณนะฮะเก็บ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  ใช่ รหัสนี้ก็มีนะฮะเป็น game pass เงินคูณสอง รหัสนี้มี game pass เงินคูณสองนะฮะ game pass เงินคูณสองก็ดีนะมี game pass เงินคูณสอง แต่ไม่มี game pass ไม่ไม่ไม่มี game pass เวไม่ไม่มี game pass เรือดิก็เสียดายเลยอะ เงินคูณสองเนี่ยไง ไหนวะเงินคูณสองนี่ไงเงินคูณสองแสดงว่ารหัสนี้เติมไปเยอะนะเนี่ยรหัสนี้เติมไปเยอะนะ รหัสนี้ก็เติมไปเยอะนะเนี่ย ความชำนาญคูณสอง อืม ไอเฮียว่ากูคาเฟ่พ่อมึงอะ ลองมาดูดิว่ามีเรือเรือเร็วป่ะแต่ผมว่าไม่มีแน่เลยเรือเรือเร็วอะกูไม่ไปทางนี้หรอกไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูตาย กูผมไม่เน้นพีผมไม่เน้นพีพีนะ เอา คิวเสือกกับตัง <coughs> เฮ้ยพ่อมึงเมื่อกี้อะไรวะ อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะอะไรวะ อ่ะไหนก็จะปิดคลิปแล้วคือผมฝากบอกทุกคนไว้ด้วยนะสำหรับคนที่มันเล่นโปรนะคือ ไหนๆก็จะอันนี้แหละจะปิดคลิปแล้ว ผมอยากฝากไว้ด้วยนะสำหรับคนที่เล่นโปรอ่ะอย่าเล่นโปรคือแบบ กาดอะอย่าเล่นโปรคือบางครั้งอะตอนที่เราแบบกำลังฟาร์มอยู่ใช่ไหมแล้วทีนี้มันมีโปรมาแย่งฟาร์มอะมันจะทำให้เราหัวร้อนมากๆ จริงโคตรหัวร้อนเลยอะมันแบบ แบบสมมตินะว่าอะเอางี้กันสมมติว่าคุณกำลังทำดาบยามะ แล้วมันมีโปรมาลาดคุณอะ คิดดิคุณจะหัวร้อนขนาดไหน แบบ หัวร้อนแน่เลย คืออย่าเล่นโปรเลยนะครับผมคือแบบ อย่าเล่นเลยขอละอย่าเล่นเลยเฮีย เป็นอะไรที่แบบอย่าเล่นเลยอะโปรอะคือขอละ อย่าเล่นโปรเลย เป็นอะไรที่แบบ คือเลิกเล่นคือเลิกได้เลิกนะฮะ คือมันคือผมรู้ว่ามันแบบการเล่นโปรมันได้เวลไว้มันได้แบบสมมุตินะว่าเออเราเนี่ยอยากเวลตันไวแล้วก็ใช้โปรฟาร์มอะไรเงี้ยนะคือมันไม่ดีอืม เดี๋ยวคุณก็มีโอกาสโดนแบนไหมเดี๋ยวไม่ใช่ว่ากำลังจะกำลังจะเวลตันแล้วโดนแบนก่อนอันนี้ก็ไม่เอานะทุกคนฮะ อย่าเล่นโปรนะ อืมหรือบางครั้งเนี่ย หรือบางครั้งคุณเนี่ยกำลังแบบ ยังไงอะ แบบ คุณกำลังจะแบบ ตีบอสอะแล้วมันแล้วมันแล้วมันมีโปรมาแย่งตีอะ แบบสมมตินะคุณจะจะเดินไปตีบอส บอสอะไรวะบอสอะไรดีเอาบอสเจเรมี่แล้วกัน คุณกำลังจะเดินไปตีบอสเจเรมี่แล้วทีนี้มันมีโปรเสือกมาแบบแย่งแย่งตีอะแล้วคิดดูดิโปรตัวหนึ่งอะมันแบบต่อยบางตัวก็ต่อยโคตรรัวแบบกูนึกว่าแบบอะไรอะ โจโจใช้โจโจอะเออเฮีย อืม แบบเหมือนมึงเหมือนมึงใช้ stand อะแบบ ไอ้ อย่างรัวเลยหมัดซุปหมัดซุปวีสองว่าว่ารัวแล้วนะไอ้เหี้ยเจอโปรใช้เจอโปรใช้หมัดไอ้เหี้ยรัวสัตว์เลย ก็ โปรที่มันมาแบบมา มาแบบเล่นนะคืออย่าเล่นเลยขอเลย ไม่ดีหรอกฟาร์มด้วยฝีมือตัวเองเถอะบางบางครั้งผมเคยเจอโปรล่าค่าหัวเชื่อป่ะผมเคยเจอโปรล่าค่าหัว ไอ้เหี้ย เคยเจอโปรล่าค่าหัว ไอ้สัสเป็นอะไรที่แบบหัวร้อนนะ หรือบางทีอ่ะเรากำลังขับเรือไปในเกาะต่างๆแล้วทีนี้ก็มันก็แบบ ยังไงอ่ะมีโปรมาไล่ตีเราอ่ะแบบมีโปรมาไล่มาไล่ตีเราอ่ะเออ นี่แหละความหัวร้อนผู้เล่น มันไม่ดีนะอย่าเล่นโปรนะคือผมรู้ว่าสนุกกับการผมรู้นะว่ามันสนุกกับ เออที่เราเล่นโปรอ่ะผมรู้นะว่าคนที่มันใช้มันสนุกเออมันแบบดีอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่า คนที่เขาแบบยังไงอะ คนที่เขาแบบ ยังไงดีวะ คนที่เขาตั้งใจฟาร์มอะ คือมันไม่หนุกเลยเว้ยแบบ โปรมันเวลเวลตันไว้ไงคือตีทีหนึ่งมันแบบหรือบางเลยบางครั้งโปรมันมี auto farm ด้วย เออบางครั้งโตโปรมันมีออ auto farm อะแล้วมันก็แบบดีเลยกูฟาร์มเวลตันไว้เลย อยากก็อย่างเงี้ย โลกหนึ่ง ว่าหนักนะอืมมีเรือเติมไหม ไม่มีเรือเติมเหรอโลกคือแบบโลกหนึ่งก็เจอโลกสองกูก็เจอโลกสามไอ้เหี้ยเอ้ยยิ่งถ้ามีกิจกิจกรรมไอ้นั่นนะไอ้กิจกรรมเก็บขวดหัวใจแลกของอ่ะระบาดเต็มไปหมด อย่าเล่นนะครับโปรอ่ะรู้นะสนุกอ่ะแต่อย่าเล่นเลยไอ้เหี้ย ไม่มีความดีอะไรเลยอะเล่นโปรอ่ะ เวลเผลอๆนะ โปรเล่นเวลตันแล้วก็เลิกเล่นโปรไปเล่นแบบปกติดีกว่าทีนี้มึงก็มึงก็สู้ใครเขาไม่ได้ไงเออมึงก็สู้ใครเขาไม่ได้เพราะว่า มึงใช้มึงมัวแต่ใช้โปรล่าค่าหัวไงเออมึงไม่เก่งหรอก ทำด้วยฝีมือตัวเองนะ ขนาดเพื่อนผมมันกว่ามันกว่ามันจะขึ้น สองจุดห้า ได้มันก็แบบไปตีตีคนบ้างไปตีมอนบ้างตีบอสบ้างเลย กว่ากว่าเพื่อนผมมันจะขึ้น สองจุดห้า เอ็ม ไม่ไม่ใช่ง่ายๆนะ ไม่ใช่ง่ายๆแล้วมึงก็ขึ้นมาดิเฮีย อืม ก็ฝากไว้ว่านะสำหรับคนที่มันเล่นโปรอ่ะอย่าเล่น จำไว้ด้วยอย่าเล่นเลย ไอ้เหี้ยโปรแย่งฟาร์มว่าหนักแล้วไอ้ห่า โปรล่าค่าหัวหนักกว่าครับ อืมใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับไอ้พวกที่เล่นโปรอ่ะ เล่นไปทำหาอะไรวะ